สำหรับในส่วนของสัญลักษณ์อุปกรณ์ทำงานในระบบนิวแมติก จะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง กระบอกสูบลม สอง มอเตอร์ลม ซึ่งในการเรียนการสอนของเราเราจะใช้อุปกรณ์ทำงานประเภทที่หนึ่ง ก็คือกระบอกสูบลม กระบอกสูบลมจะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกัน ชนิดที่หนึ่งเราเรียกว่า กระบอกสูบลมทำงานทิศทางเดียว Single Acting Cylinder วิธีการสังเกตสัญลักษณ์ยกตัวอย่าง ให้เราสังเกตที่จุดนี้ครับที่เป็นจุดสีเขียวนะครับ จุดนี้คือจุดต่อลมเข้ากระบอกสูบ จะเห็นได้ว่ากระบอกสูบลูกนี้มีจุดต่อลมเข้ากระบอกสูบเพียงจุดเดียวนะครับ ตัวนี้ก็มีจุดเดียวครับ แตกต่างกันตรงที่อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับ สัญลักษณ์นี้ก็มีจุดเดียวเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าทุกสัญลักษณ์จะมีจุดต่อลมเข้ากระบอกสูบเพียงจุดเดียวนะครับ เราก็เลยเรียกว่ากระบอกสูบทำงานทิศทางเดียว การอ่านสัญลักษณ์ หนึ่ง กระบอกสูบทำงานทิศทางเดียว ชนิดธรรมดา กระบอกสูบทำงานทิศทางเดียวชนิดธรรมดา ตรงนี้แตกต่างกันตรงที่รูต่อลมนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา กระบอกสูบทำงานทิศทางเดียว ชนิดมีสปริงดันกลับ กระบอกสูบทำงานทิศทางเดียว ชนิดมีสปริงดันกลับ และมีซีลกันกระแทก กระบอกสูบทำงานทิศทางเดียว ชนิดมีสปริงดันกลับ มีแม่เหล็ก กระบอกสูบทำงานทิศทางเดียว ชนิดมีสปริงดันกลับ มีซีลกันกระแทก มีแม่เหล็ก และปรับค่าได้ ในส่วนที่สองครับ กระบอกสูบทำงานสองทิศทาง อันนี้จะเป็นกระบอกสูบทำงานสองทิศทาง หรือเรียกว่า Double Acting Cylinder ข้อแตกต่างกับสัญลักษณ์กระบอกสูบทางเดียวเมื่อสักครู่นะครับ ลองสังเกตนะครับ ตอนนี้กระบอกสูบชนิดนี้จะมีจุดต่อลมอยู่สองจุดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีเพียงจุดเดียวนะครับ นี่คือข้อแตกต่างกัน ดังนั้นเวลาเราจะ เรียก ชนิดของกระบอกสูบนะครับว่าเป็นชนิดทำงานทางเดียวหรือสองทางให้เราสังเกตที่จุดต่อลมครับอันนี้คือกระบอกสูบทำงานสองทิศทาง นะครับ กระบอกสูบทำงานสองทิศทางชนิดธรรมดา กระบอกสูบทำงานสองทิศทางชนิดมีซีลกันกระแทก กระบอกสูบทำงานสองทิศทาง ชนิดมีแม่เหล็ก กระบอกสูบทำงานสองทิศทางชนิดมีซีลกันกระแทกมีแม่เหล็กและปรับค่าได้ กระบอกสูบทำงานสองทิศทางชนิดมีก้านสูบสองก้านซ้ายและขวา กระบอกสูบทำงานสองทิศทาง ชนิดกระบอกสูบคู่ สำหรับอุปกรณ์ทำงานที่เราจะใช้ในงานนิวแมติกกันนะครับก็จะเป็น อุปกรณ์ทำงานชนิดนี้ครับ กระบอกสูบทำงานทิศทางเดียวครับ เห็นไหมครับจุดสังเกตตัวนี้อันนี้คือ จุดต่อลมนะครับจะเห็นได้ว่ามีจุดเดียว ส่วนตัวนี้เป็นกระบอกสูบทำงานสองทิศทางครับ จะเห็นได้ว่ามีจุดต่อลมอยู่สองจุดนี่คืออุปกรณ์จริงที่เราจะใช้ในการเรียนการสอนกันนะครับ